เมื่อเผชิญหน้ากับอำนาจที่แท้จริง ทุกสิ่งกลับไร้ความหมาย เอนโซ สุนัขพันธุ์อลาสกันมาลามิว กัดเจ้าของไปถึง ห้า คน เพราะมีพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรงขณะเฝ้าอาหาร เพื่อหยุดวงจรอันตรายนี้ มันจึงถูกส่งตัวไปยังศูนย์ฝึกสุนัขกับครูฝึกชื่อดังผู้มากประสบการณ์ แต่แม้จะเป็นครูฝึกที่เก่งที่สุด วิธีการเดิมๆ ก็ไม่สามารถเปลี่ยนนิสัยดุดันของเอนโซได้ จนกระทั่งเขาเรียกตัว Black Panther สุนัขประจำตัวของเขาออกมา เมื่ออยู่ต่อหน้า Black Panther เอนโซที่เคยคำรามและแสดงความก้าวร้าวกลับนิ่งเงียบและสงบเสงี่ยมอย่างน่าประหลาด แต่ทันทีที่ Black Panther หายไป นิสัยที่แท้จริงของเอนโซก็โผล่กลับมาอีกครั้ง ครูฝึกจึงตัดสินใจใช้จุดอ่อนนี้เป็นกุญแจสำคัญในการฝึก เอนโซต้องเรียนรู้ที่จะสงบแม้ไม่มี Black Panther คอยข่ม และในที่สุดเอนโซก็ยอมจำนน มันไม่สามารถเอาชนะมนุษย์ที่ใช้ทั้งสติปัญญาและความเข้าใจได้ Black Panther สุนัขมือหนึ่งประจำศูนย์ฝึก ยังคงเป็นคู่หูคนสำคัญของครูฝึกที่ช่วยเคลียร์เคสหินๆได้อย่างเฉียบขาดและรวดเร็ว